ความย่อแห่งพระไตรปิฎกเล่มที่2ข้อ6สุราปานวรรค วรรคว่าโดยการดื่มสุรา เป็นวรรคที่6มี10สิกขาบทคือ สิกขาบทที่1ห้ามดื่มสุราเมลัย พระสาคตะ ปราบนาคหรืองูใหญ่ของพวกชฎิลได้ ชาวบ้านดีใจปรึกษากันว่าจะถวายอะไรดีที่หาได้ยากภิกษุ ฉัพพัคคีแนะให้ถวายเหล้าใส สีแดงดั่งเท้านกพิราบ ชาวบ้านจึงเตรียมเหล้าแดงไว้และถวายให้พระสาคตะดื่ม พระสาคตะเมานอนอยู่ที่ประตูเมือง พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามดื่มสุรา น้ำเมาที่กลั่น และเมลัยน้ำเมาที่หมักหรือดอง ทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด สิกขาบทที่2ห้ามจี้ ภิกษุ ภิกษุฉัพพัคคีเอานิ้วมือจี้ภิกษุ สัตตละสวัคคีคือภิกษุที่มีพวก17รูป รูปหนึ่งเธอสะดุ้งเลยขาดใจตาย พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุจี้ภิกษุต้องปาจิตตี สิกขาบทที่3ห้ามว่ายน้ำเล่น ภิกษุพวก17เล่นน้ำในแม่น้ำ อจิระวดี พระเจ้าประเสนทิออกอุบาย ฝากขนมไปถวายพระพุทธเจ้า เพื่อให้ทรงทราบว่าภิกษุเหล่านี้ไปเล่นน้ำ พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามภิกษุว่ายน้ำเล่น ทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด สิกขาบทที่4ห้ามแสดงความไม่เอื้อเฟื้อในวินัย พระชนะประพฤติอนาจารภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวตักเตือนกลับไม่เอื้อเฟื้อขืนทำต่อไป พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุ ไม่เอื้อเฟื้อในวินัยต้องปาจิตตี สิกขาบทที่5ห้ามหลอกภิกษุให้กลัว ภิกษุฉัพพัคคีพวก6หลอกภิกษุสัตตละสวัคคีพวก17ให้กลัวผีจนร้องไห้ พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุทำภิกษุให้กลัวต้องปาจิตตี สิกขาบทที่6ห้ามติดไฟเพื่อผิง ภิกษุทั้งหลายก่อไฟผิงในฤดูหนาว งูร้อนออกจากโพรงไล่กัดภิกษุแตกหนีกระจายไป พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุก่อไฟเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นก่อไฟก็ดีเพื่อจะผิงต้องปาจิตตี ภายหลังทรงอนุญาตให้ทำได้เมื่อเป็นไข้ ผิงไฟที่คนอื่นเขาก่อไว้แล้วไม่เป็นไรไม่ผิด สิกขาบทที่7ห้ามอาบน้ำบ่อยๆเว้นแต่มีเหตุ ภิกษุทั้งหลายอาบน้ำในแม่น้ำตะโปธา พระเจ้าพิมพิสารก็เสด็จไปจะสนานพระเกศา ทรงรออยู่ ภิกษุเหล่านั้นอาบน้ำอยู่จนค่ำ พระองค์จึง ได้สนานพระเกศาและกลับไปไม่ทันประตูเมืองปิด ต้องทรงพักค้างแรมอยู่นอกเมือง พระผู้มีพระภาคทรงทราบจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามภิกษุอาบน้ำก่อนกำหนดกึ่งเดือน ทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด ภายหลังทรงอนุญาตให้อาบน้ำได้ก่อนกำหนดระยะเวลากึ่งเดือน ในเมื่อมีเหตุจำเป็นเช่นร้อนจัดเจ็บไข้ วงเล็บใน ปัจจันตะประเทศเช่นประเทศเราไม่เกี่ยวกับสิกขาบทนี้ เพราะทรงบัญญัติสำหรับประเทศภาคกลางของอินเดีย สิกขาบทที่8ห้ามทำเครื่องหมายให้ทำเครื่องหมายเครื่องนุ่งห่ม ภิกษุและปริพาชกเดินทางจากเมืองสาเกตมาสู่เมืองสาวัตถี โจรปล้นระหว่างทาง เจ้าหน้าที่จับโจรได้พร้อมทั้งของกลาง จึงขอให้ภิกษุไปเลือกจีวรของตนที่ถูกชิงไป ภิกษุเหล่านั้นจำไม่ได้เป็นที่ติเตียนจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุได้จีวรใหม่มาพึงถือเอาเครื่องทำให้เสียสี สีใดสีหนึ่งในสามสีคือสีครามสีโครนสีดำคล้ำ มาทำเครื่องหมาย ถ้าไม่ทำอย่างนั้น ใช้จีวรใหม่ต้องปาจิตตี สิกขาบทที่ 9 วิกัปจีวรไว้แล้วจะใช้ต้องถอนก่อน พระอุปนนทสักยบุตรวิกัปจีวรกับภิกษุอื่นแล้วยังไม่ได้ถอน ใช้จีวรนั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุวิกัปจีวร กับภิกษุภิกษุณีหรือนางสิกขมานาสามเณรหรือสามเณรี แล้วใช้สอยจีวรนั้นโดยที่ไม่ได้ถอนต้องปาจิตตี สิกขาบทที่10ห้ามเล่นซ่อนบริขารของภิกษุอื่น ภิกษุพวก6ซ่อนบาตรบ้างจีวรบ้างของภิกษุพวก17ซึ่งไม่ค่อยเก็บงำบริขารเครื่องใช้ของตนให้เรียบร้อย พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุซ่อนบาตรจีวรกล่องเข็มประคตเอวของภิกษุแม้เพื่อจะหัวเราะเล่นต้องปาจิตตี